ลองดูอีกดิ ลองดูอีก ลองดูอีกที ได้ตัวใหญ่กว่าเก่า กัดทิ้งตกใจหมดเลย <laughs> เอาขึ้นบนบก <laughs> เฮ้ย ลองดูอีกทีเขาว่า <laughs> ไซส์สวยขึ้นมาเลย ลองดูอีกที มันชันนะครับ ข้างตลิ่งมันชัน โอ้ย ตัวนี้ใช้ gripper ก่อน ตัวสวย <laughs> มี gripper ก็ดีอย่างนี้แหละ โอ้ ปลาเยอะเว้ย วันไหนวันนั้นเลย ออกมาเนี่ย <laughs> หมายมันดีนะครับ เหยื่อก็ดี <laughs> คนก็ดี ดีไปหมด โอเคครับผมฝากด้วยครับ ไม่พูดเยอะเดี๋ยวลองตีกันต่อ หมายนี้สองตัวแล้ว ตีไม้ละตัวเลย ขนาดข้างๆคลองเนี่ยเดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูนะครับ ขี่มาเลยมาหมดเลย โอเคครับผม ฝากไว้ด้วยครับ กบยางแก้คันจิ๋วเนาะ สุดยอดมากครับ